ออกกำลังเพิ่มขนาด แก้ปัญหาเล็กๆของท่านชาย นี่คือนักแสดงชาวอเมริกันแพทริค มูทที่พยายามจะเพิ่มขนาดให้กับอวัยวะเพศของเขาด้วย JiuJiu SHENGONG จาก Taiwan แพทริกได้ขอแฟนแต่งงานระหว่างการแข่งขันบาสเกตบอล แต่เขาถูกปฏิเสธเพราะอวัยวะเพศเล็กเกินไป ด้วยความอับอาย เขาได้เดินทางไปทั่วโลกเพื่อหาทางออกให้กับปัญหา <laughs> เล็กๆของเขา ในที่สุดเขาก็ได้เดินทางไป Taiwan เพื่อทดลอง JiuJiu SHENGONG ซึ่งก็คือการฝึกควบคุมการหายใจ และรวมลมปราณแบบชี่กง พร้อมกับการออกกำลังกายด้วยการห้อยแผ่นน้ำหนักกับอวัยวะเพศ แต่เจ้าของสำนักเผยว่าแพทริกไม่ได้มาฝึกจริงๆ แค่มาบันทึกภาพนู่นนี่ รวมทั้งยืนยันว่าการฝึกดังกล่าวไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเพิ่มขนาดอวัยวะเพศแต่อย่างใด แพทริกกล่าวว่ามีคนบอกว่าการรับประทานลูกอัณฑะเต่าและดื่มไวน์งูก็สามารถช่วยแก้ปัญหาได้ แต่เจ้าสำนักบอกว่าไร้สาระจริงๆ อย่างไรก็ตามหนุ่มรายนี้ได้รวบรวมวิดีโอทั้งหมดออกมาเป็นสารคดี